สวยครับ
คนเมื่อไหร่แตกวะเนี่ย
อันนี้ชิวๆไป
ซุปมานานนี่ที่ในที่สุดก็เล่นไปสักที
เฮ้ยระวังแบทแมวแบทแมว
ไหนวะ
ไอสัตว์ล้างล้างล้างก็ต้องใช้อะไรวะเปิดแมปก็ต้องเปิดไอ้เหี้ยกูควรเอาอะไรดีวะ
อ่าเปิดล้าง เยี่ยม
เยี่ยม
เปิดล้าง
ออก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 ยังไงไอ้เหี้ยเปิดหลัง
ไอ้เหี้ยตรงนี้แน่กูเลยไฟล์มาไอ้เหี้ยจะได้เอาล้างแล้วจะได้ออกเปิดแมป
เปิดล้าง ถอยมาได้ปะให้มันมาให้มัน
เออ
ไอ้เอาล้างติไอ้เอ้าเหี้ยนี่
ยกทำไมครับพี่
โอ่ง
รอคลิปเข้ารอคลิปเข้ารอรอคลิปเข้าอ่ะ
เฮ้ยขอไหลไข่ข้างหลังสวยๆได้ไหม
ไอ้เหี้ยฮายามันเห็นนะเหี้ยฮายามันมีเซนส์อะ ฮายามันโซนกูยับเลยอ่ะ มาแล้ว
ได้เลย
โอเคเอาแม่งเลยเนี่ย
มันต่อกู
มาแล้วมาแล้ว
มันต่อกู
เดี๋ยว
ผักหมดแล้วผักหมดแล้ว สวย
โอ้ยดูไอ้นี่มันยิงดิ
โอ้ย เอ็ม สิบหก ว้าวตอนนี้สกอร์ดีจัด เจ็ดศูนย์สอง
โอ้โหเผ็ดหน่อย
โอ้ยเปิดแมปอีกแล้ว เอาแล้วโอ้โอ้โอ้ได้ไหมเออ
เน่าเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ็บพิกเกอร์ที่คุ้มมาก
ใช่
ต่อต่อคลิปกลางต่อคลิปกลางต่อคลิปกลาง
เออ
เฮ้ยไวโอกูโดนอีกแล้วเนี่ย
กูโดนอีกแล้ว
กลางต่อย
ไปช่วยเร็วมันจะเอามังกรต่อ
มาเลิกเลย มันเอาได้ เอาได้เอาได้มันเอาได้ครับ
เฮ้ยกูวืดอีกแล้วแม่ง เอาเอาเอามาได้แล้วยังไงล่ะครับได้แล้วยังไงล่ะครับ
มึงได้แล้วมึงเก่าไอ้เหี้ย กลางเยอะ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 
<laughs> โอ้ยนักเลงเกิน
กูชอบฟอเรนนะ ล่างเยอะล่างสาม
อืม
มันทุ่ง
มานาติไปยัง
มามาเล่นกูแล้วมาเล่นกูแล้วมาเล่นกูแล้วมาเล่นกู ไทยสองไทยสองไทยสอง ผลักอะไรอ้อมให้ผลักอะไรอ้อมให้ เหี้ย
สวยผลักอีกทีได้ไหม นั่นแหละ
ไปตรงนั้นอะไรไปโอ้โหดูการดีดียิง
สวย
ยิงยับเลย
มาดิครับไอ้เหี้ยตานี่ไถแบบซุปเปอร์ไถไอ้เหี้ย
นี่ผักหมดอะมาดิครับมาดิครับ
ไถมันก็มีไถด้วยไอ้เหี้ยเออไอ้ภาคสองมันอะ
ไอ้ทนรอด
ผักผักนิดหน่อยเฮีย
คนหนึ่งไข่กับคนหนึ่งผักเยี่ยมจริงๆ
ก็ไถแล้วเราก็ได้
เฮ้ยกะลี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 
เออบอกเลย มาฟ้าไหมเพื่อนเฮ้ย เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ผักมาผักมาไม่ต้องผักแล้ว <laughs> ตายไม่รอด
น้องผักแล้วตายก่อนไอ้เหี้ยกระทุ้งให้กระทุ้งให้กระทุ้งให้
เสียเปล่าไปแล้ว
เสียบ ไอ้เหี้ยอีอีเอ้ยขอตีบ้างมาดิโอ้
เชี่ยกูตายปะ กูตายกูตาย
กูเนี่ยแตกไอ้เหี้ย
<laughs> กูได้ฟรีเลย
กูแตกด้วยเลย
โน
ไม่งร้อยแตกกันเลย
โอ้ดอกคู่กันเลยไอ้เหี้ย
ศพโอ้ย ตายศพไม่อยู่ด้วยกันเลยสองคน
โอ้โหแล้วหลุดไปเฮีย
สรุปอัดหน้าจอดีสุดจริงๆแชร์หน้าจอไม่เหมาะทุกคนบอกไว้เลยนะครับ
เออก็จริงไอ้เหี้ยอัพหน้าจอให้ครับ
มึงแชร์ทำไม
ใครจะคิดจะแชร์หน้าจอครับอัดหน้าจอโทรศัพท์ง่ายกว่านะฮะ